สำนักงานประกันสังคมจังหวัดสระแก้วสาขาอรัญประเทศ ขอนำเสนอสิทธิประโยชน์มาตรา 40 กรณีทุพพลภาพ กรณีทุพพลภาพ การสูญเสียอวัยวะ หรือสมรรถภาพของอวัยวะของร่างกาย หรือสูญเสียภาวะปกติของจิตใจ จนทำให้ความสามารถในการทำงานลดลง ถึงขนาดไม่อาจประกอบการงานตามปกติได้ ทั้งนี้ตามหลักเกณฑ์ที่คณะกรรมการแพทย์กำหนด เอกสารที่ใช้แนบในการขอรับสิทธิประโยชน์มีดังนี้ค่ะ 1. แบบฟอร์มสปส 2-01/ม40 2. ใบรับรองแพทย์ 3. สำเนาเวชระเบียน ถ้ามี 4. บัตรประจำตัวประชาชน 5. สำเนาหน้าบัญชีธนาคาร เงื่อนไขการเกิดสิทธิ์มีดังนี้ค่ะ 1. จ่ายเงินสมทบ 6 ใน 10 เดือนก่อนทุพพลภาพ ได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้ 500 บาทต่อเดือน 2. จ่ายเงินสมทบ 12 ใน 20 เดือนก่อนทุพพลภาพ ได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้ 650 บาทต่อเดือน 3. จ่ายเงินสมทบ 24 ใน 40 เดือนก่อนทุพพลภาพ ได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้ 800 บาทต่อเดือน 4. จ่ายเงินสมทบ 36 ใน 60 เดือนก่อนทุพพลภาพ ได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้ 1,000 บาทต่อเดือน สิทธิประโยชน์ที่จะได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้กรณีทุพพลภาพมาตรา 40 ทางเลือกที่ 1 และทางเลือกที่ 2 จะได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้เป็นระยะเวลา 15 ปี ส่วนทางเลือกที่ 3 เป็นระยะเวลาตลอดชีวิตค่ะ สิทธิประโยชน์ที่จะได้รับกรณีเสียชีวิตระหว่างรับเงินทดแทนจะได้รับค่าทำศพ ทางเลือกที่ 1 และทางเลือกที่ 2 จะได้รับค่าทำศพ 25,000 บาท และทางเลือกที่ 3 ได้รับค่าทำศพ 50,000 บาท การขอรับสิทธิ์ภายใน 2 ปี นับตั้งแต่วันที่เกิดสิทธิ์ สามารถยื่นแบบคำขอรับสิทธิ์ได้ที่สำนักงานประกันสังคมทั่วประเทศค่ะ เมื่อผู้ประกันตนได้รับแจ้งจากทางสำนักงานประกันสังคม ผู้ประกันตนสามารถมารับเงินได้ภายใน 2 ปีนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 037233113 หรือ 037233116 ได้เลยค่ะ